อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ V นะ มันเป็นโดม อ่ะให้เรียกว่าโดม V นี่มี V เดียว V คืออย่างนี้ V คืออย่างนี้ V คืออย่างนี้ ถ้าคว่ำอย่างนี้ ไม่ใช่ V มันจะเป็นสามเหลี่ยม แต่ถ้ามันมีเส้นต่อเป็นโดม อ่า ให้เรียกอย่างนั้น โดมแปลว่า โดมแปลว่ากระโจม โดมแปลว่า ฐานที่มันมีสามขา อ่า สามขา มันจะแข็งแรงขึ้น คนที่มีเส้นอาทิตย์เป็นโดม คนที่มีเส้นวาสนาเป็น เป็นโดมนี่จะ จะต่างกันนะ อาทิตย์โดมเนี่ย ก็คือจะสำเร็จดี แข็งแรงได้มั่นคง คือมันจะมีเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คือตรงโดม ถ้ามันโดมอยู่บนเส้นใจ อย่างเงี้ยก็คือมาสำเร็จมั่นคงตอนอายุสี่สิบห้าขึ้นไป แต่ถ้าอยู่ปุ๊บ เส้นวาสนา เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึง จะได้เป็นคนละเรื่อง เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยใช้สีนะ มันก็มีสีนะ ผมก็รู้วิธีใช้นะ ไม่เคยใช้ ใช้สีเดียวตลอด อยู่ๆปุ๊บ คนมีเส้นวาสนาอย่างนี้ แล้วมีเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งลากขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นโดม เป็นโดมแต่ความหมายต่างกัน อะไรที่เป็นโดมอยู่ที่เนินเสา คารวายกให้ เป็นการให้ เช่น ทำอะไรเพื่อให้ใครสักคนอะไร ยกตัวอย่าง มีบ้านอยู่สามหลัง ตั้งใจจะปลูกหลังที่สี่ให้วัดเนี่ยยกตัวอย่าง หรือไปสร้างอะไรให้วัดอะไรเงี้ย เพื่อการกุศลเพื่อการเสียสละ หรือบางทีบางคนเนี่ย ตั้งใจจะทำอะไรเพื่อครอบครัวตัวเองนี่แหละ แต่ว่าให้หลานให้อะไรเงี้ยก็ได้ ลองสังเกตใครมีโดมอยู่ตรงเนินเสา แต่โดยอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ คือมีแนวโน้มที่จะสิ่งที่ทำนั้นไม่ได้ใช้เอง ทำเพื่อนี่ไง เห็นละ เอาตัวอย่างมา โชคดีจังเลย พูดถึงมามันก็มี เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ตั้งใจคิดแล้วว่าจะให้ แล้วก็ให้ได้ด้วย เพราะว่าเป็นคนนี่ไง สมองเขาตรงๆเนี้ย คนที่สมองตรงก็ดีอย่างคือแบบคิดอะไรตัดใจแล้วคือต้องเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างอื่นไม่เปลี่ยนใจ นะแล้วที่สำคัญมีเส้นนี้เข้ามาอีก attention line คือตั้งใจยังไงก็ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย เอ้ย ambition line ก็ที และที่กว่านั้นก็คือมีเส้นใจที่บังคับตัวเองเข้ามาถึงเนินพฤหัสได้อีกเงี้ย ก็เลยสนับสนุนว่าโอเคคนนี้ให้จริง เรามีเส้นวาสนาเกิดจากเส้นเส้นพุทธขึ้นมาอีกเงี้ยก็แสดงว่าทำได้สำเร็จ เยอะเนาะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เอง อย่างเงี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นอาทิตย์อยู่นะ เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะไปคุยเส้นวาสนาอยู่ อ่ะผมหมุนตัวนี้กลับมาให้หน่อย ตึ๊ดตึ๊ด อย่างเงี้ยเส้นอาทิตย์อย่างเงี้ยไม่ดี มันเยอะไป แล้วเนินอาทิตย์เสีย เส้นไปลงร่องอีกอย่างเงี้ย คืออะไรที่มันดีแหละเดียวเดียวชัดเจน โอเคเลยมันก็โอเคไง อย่างนี้มันมันเยอะไป อย่างเงี้ยเสียเลย เสียหนัก เคยเจอไหม แบบเนี้ย อันนี้อันนี้เส้นอาทิตย์เสีย พอร่องกว้าง เนินอาทิตย์เสีย เบียดมาจากทางเสาอีก ก็เลยเสียหาย ภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ว่าหนักมาก <coughs> คือมันถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเส้นชีวิตเขาก็แย่ เห็นไหมเส้นชีวิตเขาขาด เรามีเส้นสมองตวัดมาเป็นเกาะอยู่ตรงตำแหน่งนี้อันนี้ก็เป็นเกาะอีก ตรงนี้เป็นเกาะอีก อย่างเงี้ยจะแก้ยังไงอ่ะ มันก็แก้ยากนะมันก็หลายเหตุปัจจัยไง หลายเหตุ ก็ ถ้าผมเจอหนักๆอย่างนี้เนาะถ้าอายุยังน้อยอยู่เนี่ย เราก็จะแนะนำให้ไป ไปเรียนรู้อะไรให้มันชัดเจนนะเพราะว่าเส้นสมองก็ดีอยู่มือขวาเห็นไหม เส้นสมองก็ดีอยู่ ให้ไปฝึกวิชาชีพที่มันชัดเจนชัดๆนะแล้วก็ไปทำงานกับองค์กรที่มันมั่นคงเช่นรับราชการเช่นเข้ารัฐวิสาหกิจ อะไรอย่างเงี้ย อ่า คือมันต้องไปอาศัยบารมีผู้อื่นนะ ไปไปปลั๊กอินกับสิ่งที่เขาแบบมีความสำเร็จอยู่แล้วไงถ้าคุณจะ
ตก
อ่าถ้าคุณจะไปเรียนรู้เป็นช่างฝีมือก็เอาให้ชัดเจนเลยแล้วคุณคุณไปถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการเองอ่ะไปเปิดร้าน ที่มี เขามีฐานอยู่แล้วเช่นไปเป็นแฟรนไชส์เช่นอะไรเงี้ย นะไปทำเองเนี่ยมันมันยากละ แก้ที่เหตุเยอะอย่างเงี้ยลำบาก ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่ก็บอกว่าลิขิตลิขิต ไม่รู้ใครลิขิตใครเหมือนกัน อย่างเงี้ยดีนะแต่ว่าล้นไปนิดนึงเดี๋ยวดูหมุนภาพนิดนึง ผมก็เริ่มติดที่คุณไปไหนละคุณสินธรรมไปไหนละ <laughs> ขอบคุณกันนะเขาบอกว่าอาจารย์ ผมดูแล้วผม ผมต้องเอียงคอตามผมไม่เข้าใจ <laughs> แต่ว่าทำอย่างนี้ดีๆบ่อยๆก็ไม่ดีนะเราจะอย่างที่ผมบอกไง
เดี๋ยวจะไม่ไปมองมุมอื่นไม่ได้
เรา อ้าไปมองมุมอื่นไม่ไม่เป็น อ่ะสมมติว่าผมมองมามุมนี้แล้วกันตึ๊กอ่า อันนี้มือซ้ายนะสังเกตหัวแม่มือนะ <laughs> เนี่ยเส้นอาทิตย์เส้นนี้โอเคนะเส้นวาสนาโอเคได้ได้ มือเนี้ยได้หมดเลยแต่ว่าปลายเส้นมันตวัดไปนิดนึงอันนี้ให้ให้ระวังนะให้ระวังความเสี่ยงความเสียหาย เพราะว่ามือนี้มีเส้นเขาเรียกว่าเส้นคลาดอยู่เส้นหนึ่ง อันนี้คือคราดก็คือจันทรคราดอันนี้คือที่อะไรที่มัน ขีดขวางอะไรที่มันทำลายอ่ะ ที่มันหนัก แต่ทีนี้ของเขาน่ะมีเส้นตัดหนักๆอยู่แต่ว่าเส้นสำเร็จเขาก็เขาก็หนักๆเหมือนกัน แต่ก็ยังอยู่ไงเพราะว่าหนึ่งหลักทรัพย์ก็โอเคดีได้ได้ สองเส้น สมองเขาก็ยังโอเคอยู่เส้นใจเขาก็ยังบังคับควบคุมตัวเองได้อยู่นะ อันความเสียหายต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะก็เกิดจากความเชื่อมั่นของตัวเองนั่นเอง ก็เรียกว่าความดื้อของตัวเองอ่ะ พอดื้อแล้วพอโดนแล้วก็บางทีก็เข็ดเหมือนกันอย่างเงี้ยก็
แต่อย่างเขาเขาคาดตัวนี้ถ้าคนที่มาดูอายุหกสิบเนี่ยมันก็หมายถึงผ่านพ้นช่วง
อ่า
เลวร้ายไปแล้ว เป็นไปได้ไหม
ถ้าจะว่าผ่านก็ผ่านถ้าเขาถ้าเขาอายุหกสิบแล้วเขาแบบ
ก็ผ่านไป
เขาคิดว่าเขาไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วเขาพอแล้วก็คือไม่ต้องเสี่ยงอะไรแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไปได้แต่ถ้าหกสิบแล้วยัง ยังอยากไปทำต่อเพราะว่าอย่าลืมนะ ชีวิตของเขาเนี่ย หกสิบสามเนี่ยมันจะอยู่ที่เนินเสา หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกเนี่ยเขาจะมาเจอช่วงอายุหกสิบห้า เนี่ยพลาดเนี่ยจะเกิดตอนอายุหกสิบห้าแล้วหกสิบหกจะมาลงร่องเสียหายอีกอย่างเงี้ย
มันยังมามาวนอยู่
อันนี้เดี๋ยวเรื่องเรื่องอายุเดี๋ยวได้ได้ดูกันอีกรอบหนึ่ง
มาวนเวียน
แต่ถ้าหกสิบเนี่ยหกสิบก็อยู่ที่เนินหลักทรัพย์เขาเขาพอแล้วก็โอเค
ไม่ได้เนิน เป็นเนินเนิน
แต่ถ้ายังทำต่อนะ หกหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามได้อยู่ เพราะหกสิบเนี่ยหกสิบห้าหกสิบหกเนี่ย เจกระทบ
เจออีก
นะ ดูแล้วน่าสนุกนะมาดูนับอายุเป็นแล้วแบบพูดได้เป็นปุ้งเป็นแคว <laughs> พูดได้ถึงอายุด้วย พูดได้ถึงเดือนด้วย อ่ะอย่างนี้โอเค อย่างเงี้ยเยี่ยม อย่างเงี้ยครบ เดี๋ยวหมุนต่อให้อีกนิดนึงเพื่อความง่าย อย่างเงี้ย วัฒนามาจากเนินจันทร์ขึ้นมาถึงเส้นอาทิตย์ขึ้นมาถึงเนินโอเค นะเส้นชีวิตก็โอเค อาจจะเส้นหลักทรัพย์ไม่แข็งแรงเท่าไหร่แสดงว่าเขาอาจจะไม่ไม่เก็บทรัพย์เองก็ได้ให้ให้คนอื่นให้ครอบครัวให้อะไรก็ได้ อย่างเงี้ย
อันนี้ก็ใจใจลงร่องนะคะ
ใจลงร่องไหมก็เปลืองอยู่แต่ว่าฐานที่มามันโอเคหมดสมองก็ใช้ได้บางทีก็คนใจลงร่องบางทีก็อาจจะ เขาเรียกอะไรอยากเป็นนักการเมืองอะไรเงี้ยเปลืองโดยโดยแบบเพื่อชื่อเสียงเพื่อเงินทองเพื่ออะไรเงี้ย หรือบางทีก็พวก ชอบใช้ของแพงๆนะซื้อรถเบนซ์ สามล้านก็พอแล้วแต่เขาอยากจะซื้อสักห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะ เส้นสมองก็ดีครับ ตรงไหนเอ่ย
นิดหน่อย
คือ คือมันนิดหน่อยไงถ้าเปรียบเทียบกับเพราะว่ามือเขาทั้งทั้งมือก็โอเค อาจจะมีเรื่องของอารมณ์ร้อนอยู่สักหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเส้นสมองดี เส้นสมองคมชัดคือคือสมองตรงๆยาวๆมาอย่างนี้ก็ก็จริงอยู่นะ ให้สังเกตความความความแข็งของเส้นนะ บางคนแข็งที่แบบ โตเท่ากันตลอดเส้นเนี่ยพวกนี้ เขาเรียกว่าไม่ไม่พลิ้วอ่ะคือทื่อๆแข็งๆเลยไอ้อย่างนี้เขาแบบปลายยังคมเฉียบขึ้นมาหน่อย
ดวง
อ่ะอันเดียวแล้วก็ไม่ได้ไม่ทะลุถึงถึงโน่นก็ยังโอเคอยู่แล้วมันยาวไงกระแสไปกลับมันมันยังใช้เวลาอยู่มีเวลาไต่ตองอยู่ นะ อ่ะเส้นอาทิตย์เส้นนี้โอเค เส้นอาทิตย์โค้งๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นสวยๆก็ใช้ได้นะคนนี้ก็จะเป็นโชคอยู่เหมือนกันเพราะมันแนวก็มาจากทางเนินโชค เนินอังคารสูง เอ๊ะเมื่อกี้คืออะไร อ๋อตรง อ๋อไม่รู้ไม่ใช่ว่าไปเอาออกหรือเปล่าไม่แน่ใจยังไงเส้นวาสนาขาดอย่างเงี้ยต่อได้เพราะว่า แนวเขามี ถ้าขาดแค่นี้ต่อง่าย บางคนขาดทื่อๆก็ต่อยากนะอย่างนี้ก็ขาดแบบพลิ้วๆอ่ะ แล้วก็มาเชื่อมต่อตัวนี้ได้เลย แล้วผิวเขาแบบค่อนข้างจะ
อะไรไม่ได้
อ่า
อยู่ว่าง
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต่อได้ <laughs> แต่ถ้าโดยรวมๆแล้วก็ต่อได้แหละแต่ว่าต้องพึ่งหลายอย่าง แต่ไอแบบที่ไปศัลยกรรมแบบนั้นไม่ไหวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องไป เดี๋ยวผมจะต้องไป ไปทำอะไรสักอย่างแล้ว ทำไปพวกนี้บางทีก็ไปทะเลาะกับชาวบ้านกันนะบางทีก็ไม่อยากไปยุ่งเขาหรอก
มีอะไรผมก็เปิดแล้วตัวอย่าง
อ่าเนี่ยคืออย่างนี้นะเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์อย่างนี้เส้นอาทิตย์ย้อน
เส้นอาทิตย์
เส้นอาทิตย์ย้อนคืออะไร คืออย่างนี้ คือธรรมชาติของของของเขาเนี่ยเขาต้องขึ้นมาแล้วก็บางๆเฉียบๆลงไปใช่ไหม จบแค่นี้อันนี้เขาแบบมันเหมือนมันลากย้อนลงมา ลากย้อนลงมา อาทิตย์ลากย้อนเนี่ย ก็คืออาทิตย์คือความเด่นดังความสำคัญ เธอนี้เขาหมายว่า มันจะเสียเสียไอ้อะไรที่มันเป็นความเด่นดังความสำคัญไปอ่ะ คือผิดหวังอ่ะอย่างเงี้ยมันมาจากช่องผิดหวัง หวังแล้วมันไม่ได้อย่างหวังอ่ะอยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นคนเด่นดังแต่ไม่ได้ ผิดหวัง ไปไปไปสมัครเป็นสสแล้วสอบตกอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่าง
แล้วมันต่างจากเส้น เส้นแล้วไปลงร่อง
อ่า ขึ้นแล้วไปลงร่องเนี่ยคือคือมันได้ก่อนแล้วมันก็ไปเสียแต่มันก็คือคำว่าผิดหวังเนี่ยมันยังได้นะแต่ได้ไม่เต็ม แต่ไอไอย้อนลงเนี่ยคือไม่ได้เลย อ่ามันมันต่างกันตรงนั้น อ่ายี่สิบสามนาที อ่ะเอาไว้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปศึกษาต่อเพิ่มเติมเอา